ไม่ทำได้ก่อนไม่ทำได้ก่อนเนาะ แน่นั่นรถแรงอีกแล้วโอ้กินนักกินนักกินนักโอ เค อ๋อครับ ปอหาหมา โอ้ยบ่กินหมา เฮ้ยป่องนะหมาบ่กินได้อัน หืม มูไรอ่ะ ยัง ฮะ
สเปรย์หอม
ตั้งให้หมา
บัวลุกขึ้นลูก
เปลี่ยนแล้ว
ยกกรงออกมาสิ
ฮะ
ยกกรงออกมา
คงไหนเนี่ย
คนมันโอ้
พี่ไม่นั่งพี่ไม่นั่งพี่ มาบอกไม่ได้กินจากอัน ปูกกสแบง นะครับเปื่อนแล้ว หมักจอยห้อง หมาห้องกันแน่งแนม มันคือบ่ให้กินจักเทียวะ หิวเด้ ฉันแค่เดิมเดิมไม่ได้ อ่ะยำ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 เดิมแล้ว เอามา เอากินมากินนะ ไปใส่อีกยางเกาด่าก็ไปใส่นะ เออมาห้องมาห้อง ยังอาบน้ำให้หมา อาบน้ำให้หมา
ลาก ไปได้
อ๋อนึกว่ากินเนาะ
แค่เสาเท่านั้น
นึกว่ากินเลย รู้ความหน่อยเอียงวะ
สเปรย์ฉีดโอเด้อเวลาอาบน้ำแล้วมันจะมีกลิ่นค่าขนมัน น้ำหอม
ไปมันหอมนะ
น้ำหอมหมา
อ๋อนั่นน้ำหอมหมาเอาแล้วเอาแล้ว ของหมา
ออกมา มันสกปรก ของหมา
ฉันจะเดิน ไปไปมา ไปของวะ มึงเสามึงเสาปะ ไป อาไปอาบน้ำก่อน โอ้น้ำมาน้ำมาแล้ว เราก็บ่เสาดิ ไปครับ ยึบยึบเชิบเชิบ ไปแล้ว ไปแล้ว หลังจากเล่นหมาอิ่มแล้วเขาก็จะเดินมา จูนรถหรือเปล่า ไอ้นี่เสื้อผ้าไม่ใส่ no no ไม่ทันแล้ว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  ไม่ทันครับไม่ทัน
ดูไม่ทันไรดู
ไม่ทันก่อนไม่ทันก่อนนะแอนนั่นรถแรงอีกแล้วโอ้กินนักกินนักกินนัก กินหนักทำให้รถวิ่ง โอ้ ฉันแค่จำได้ไม่ เจ้ามือ นี่คืออะไรเจ้าเจ็บแล้วเจ็บแล้วมาแล้วมาแล้วเจ็บแล้ว
เดี๋ยวจะไปกวนหลัง
เจ็บหลาย ฉันแค่เดิมเดิม ตอนนี้ก็ เขาจะชักปืนครับ ชักมาชักไป ใครจีบเธอหรือเจอกันวะซาน บัวบอก ใครจีบเธอหรือเจอกัน มาครับจังหวะนี้ เอาละเขาจะเอาช้างทำอะไร เขาจะเอาช้างมาขายเอาสิเอาไม่ได้ไม่ได้ ตายตายทางตาย สงสารสร้าง นั่นแหละปังนั่นแหละ ไปแล้วเขาจะยอมยิงไม้มาที โอเค ยิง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  เออ อาจีบลาอาจีบลาบลาบลา พี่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  โอ้สิมันมืดว่ะ เปิดไฟแป๊บนึงครับ ไปไหนนะ
ทางหาวะ
มาหรอกมาหรอก ปากก็เป็น หาแม่ ยัง บักซีบักซีก็ไม่ละ
เวลา
มือมือท่ายังขี่พัดเล่นกัน ฉันแค่เดิมเดิมมานี่มานี่มามามา
ปังปัง ปังปัง ปังปัง
เออ มึงจะเข้ามาเจ็บบอ เจ็บเออเจ็บเออเจ็บ ปังอย่างปังอย่าง ฮะปังปังอย่าง โอ้ยย่างเขาไปนะไปแอบมันนะห่วย ฉันเกิดเดิมเดิมเห็นแต่ขาวครับ แอะ บักซีหูด่ากูเออ บักซี บักบัว อ๋อ ไม่เลย เออปัดขางทีนะวะ ส่งเอ๋บ่เนี่ยเออแตก
เสียงดังแห้งเดี๋ยวก็น้องตื่น
เฮ้ยเอาไป พวกเราก็ยันน้องตื่น งู
我就不走，
อันนี้
ไปงู
จอกศิลามันเนาะ
เอาพวกเขา ปังปัง
ปัง ปัง
พวกเรา งูยิงได้ครับประเทศใดก็สอนนอน
ปังปัง
ฟังเสียงน้องในเด้อสว่างจางนะ
ปังปัง ปัง
เนี่ยไปฝังน้องไหม
ปังปัง ปังปัง แล้วนั่นวันนี้นะ
ฉันแค่เดิมเดิม
ปังนะ
ปังปังเนี่ย
ปัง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  ปังปัง
เชิบ ฉันแค่เดิม
ปัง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 
แจ้งตำรวจด้วยครับบักในยิงปืนขึ้นฟ้า ยิงงูลงดินนี่
ตันตัน
ไปไหนอ่ะ อ้าวเดี๋ยวอารมณ์เขาครับมัน เขาอารมณ์ดี ฟรีสไตล์อ้าว จุดหลักเลยจุดหลักเลย ไปให้เพิดเมื่อกี้ห้องแดงกันนี่ ไม่ทำใส่แพมเพิร์ดเมื่อกี้เนี่ย ไปใส่อีกพี่ผม แล้วพี่ผมหนึ่งยางยางยาวครับ เธอเดินยาวไปไหน ปังปังเออ ยิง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  เจ็บตรงที่เธอเอา ตีไปเลยตีเลยตีเลยเจ็บบอ เออตีไปเอา ตีเลย
นะโมตา
เอาจักเงี้ยหรอกเอา
เว้ย
เฮ้ย ยัง ฉันแค่เดิมเดิมไม่ได้รักกัน เสียงเพลง ลอยแห้ง โอเคเอาแล้วนั่งครับเขาจะมานั่งในบัลลังก์เขานะแต่ผมรู้สึกว่าเขาจะตกกัก
ปัง
เอาละเขายิงไม่ยิงครับไม่ยิงครับ แล้วสีบอลเราก็ จะเก้าอี้นั่งไหนเนาะทีนี้เอาที่นั่งฟังไหนกันเนี่ยเอาพี่เอา โอ้โห เขาจะนั่งกินข้าว แต่ไม่มีข้าวให้กินอย่ากูเจ็บแล้วไอ้บักละ เฮ้ย
ปังปัง
เออ
ปังปัง
เออ
ตัวหนม
ขนมหมดแล้วอ่ะ มาแล้ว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 
อย่างนี้ ฮะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เอาให้เอาให้เอาให้ เอาให้ จะกินอะไรอ่ะไม่มีอะไรให้กินแล้วมีแต่ชมพู่อ่ะ ชมพู่ บูด บูดอก ยังสดยังใหม่
บี
ฮะ อิ่มแล้วนะมีแค่เนี้ย อร่อยมาก หายแล้ว ตรงแล้ว
งง
มาเจนเจนไหนก็ บาย ตีมาคูเด
ที่ตา
อาจจะมา
มันไม่มีกบหรอกมันนี่
ไม่มีไม่นี่ไอ้ที่นี่จะมาทำไม
ที่ตา
กิ้งก่าอะไรไม่มีกิ้งก่ามีกิ่งไม้ แล้วชิบะชิบะ
ที่ตา
ไม่ใช่กิ้งก่านะมันไม่มีกิ้งก่า กิ่งไม้
จับดู
กิ่งไม้กิ่งไม้ อะไรอะ
ที่ตา
อะไรอะ
ที่ตา ที่ตา
กิ้งก่า
ที่ตา
ฉัน
ที่ตาที่ดู
เออ นี่ก็ไม่ว่า ก็ถ่ายคลิปอยู่แมว ระบัวเนาะตีมันมึง
ที่ตา
ไม่ใช่กิ้งก่า
ที่ตา
มันกิ้งก่าอะไรมันกิ่งไม้
กิ้งก่า
ที่ตาพี่ดู
กิ้งก่าพี่ตู
ที่ตา
กิ้งจอ
มันไม่ใช่กิ้งก่ามันคือกิ้งกือกิ้งอะไร
ที่ตา
กิ้งก่า กิ่งไม้ เฮ้ย
ไปหาเบล
เสียงดังเสียงดังเอง
อุ้ยโอ้ โอ้เคย
ขอจะขอให้
ป้า
เครียดแล้ว
ตัด
บ๊ายบาย ไปแล้วสวัสดีครับทีนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์ให้ช่อง SOMCHAI ELE ครับสวัสดีครับ